สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์ให้ฟัง ผมได้ไปค้นดูสมุด ผมเขียนบันทึกไว้เยอะมากนะครับ ไปเจอเล่มหนึ่ง หยิบมาเล่นๆ แล้วเปิดดูปรากฏว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ แอมเวย์ ในปี ห้าสอง ห้าสาม ที่ผมเริ่มทำ แอมเวย์ ตอนนั้น แล้วจดบันทึกไว้หลายๆเรื่องน่าสนใจ ก็เลยเอามาบันทึกใหม่ในเล่มนี้นะครับ จะขออนุญาตอ่านให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าผู้นำน่าจะได้ฟังเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ ผมมาฟังอย่างนี้เนาะ ผมไม่ได้อ่านทั้งหมดเพราะมันมันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่านทีละประโยคให้ฟังแบบเร็วๆนะครับ จะไม่อธิบาย แต่ว่าผมเชื่อว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ แอมเวย์ นะครับ โกดังไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ ยังไงยังไงเราก็ต้องเจอ แอมเวย์ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ให้เราอยู่ในกระแสอยู่ตลอด ไม่เดินก็ต้องเดิน เหมือนเราเดินเข้าไปอยู่ในถนน ที่คนกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศหนึ่ง ถ้าเราเข้าไปปุ๊บ ไปอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มนั้น เราก็เดินตามเขาไป ยังไงก็ต้องเดินอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้อยู่ในกระแสไว้ตลอดนะครับ เราต้องรู้ว่าสินค้าในร้านของเรามีอะไรบ้าง สินค้า แอมเวย์ ใช้แล้วเป็นทรัพย์สิน สินค้าอื่นๆใช้แล้วเป็นหนี้สิน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่คือผู้นำที่ทำให้ผู้อื่น ยิ่งใหญ่ แอมเวย์ ไม่ได้ออกแบบ ธุรกิจที่ดีที่ดีสุดยอด อ่ะไม่ใช่ แอมเวย์ ออกได้ออกแบบธุรกิจที่ดีสุดยอด จนคนธรรมดามองไม่เห็น รางวัลสำหรับคนเก่งและขยันคืองานที่มากขึ้น เวลาที่น้อยลง และสุขภาพที่แย่ลงครับ งานคือยานพาหนะที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมาย หรือเป้าหมายของเรา เป้าหมายของคุณคืออะไร แล้วงานอะไรที่จะเป็นพาหนะนำคุณไปสู่เป้าหมายนั้น สามสิ่งที่เราไม่สามารถเรียกคืนมาได้คือ หนึ่ง โอกาส สอง เวลา สาม คำพูด ทำไมเรายังจนอยู่ทั้งๆที่เราเป็นคนที่มีความสามารถขยันและประหยัด มีงานอยู่สี่ประเภทครับ งานที่หนึ่ง เหนื่อยตลอดชีวิต ลำบากตลอดชีวิต สอง เหนื่อยตลอดชีวิต สบายครั้งคราว สาม เหนื่อยครั้งคราว สบายครั้งคราว สี่ เหนื่อยครั้งเดียว สบายตลอดชีวิต เห็นเงินด้วยปัญญา ฝึกสมองให้เห็นเงิน อย่าเห็นเงินด้วยแค่สายตา ไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่สำคัญว่าจะจัดการยังไง จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือการตัดสินใจครับ ความสำเร็จมันเรียกร้องคุณสมบัติที่ดีที่ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม การตัดสินใจเล็กๆที่ถูกต้องเสมอ สะสมการตัดสินใจที่ถูกต้องต่อชีวิตของเราเองในทุกๆวันในทุกๆการตัดสินใจ เราต้องเก่งสามเรื่องต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ต้องเก่งคน helping people to help themselves สอง เก่งธุรกิจ สาม ต้องพัฒนาอารมณ์และความคิดของเรา คือต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ทำงานพื้นฐานเยอะ มี commitment หมายความว่าพูดแล้วต้องทำ ตัดสินใจสำเร็จสักที อย่าขาด center ตอนนั้นนะ แอมเวย์เปิดโอกาสให้ทุกคนครับ แต่ไม่ทุกคนที่เห็นโอกาส ถ้าเรายังทำอะไรแบบเดิมๆ เราก็จะได้แบบเดิมๆครับ หลีกเลี่ยงการถูกเบี่ยงเบนความสนใจ ถ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณต้องรักษาสมาธิจนกว่าคุณจะสำเร็จ และอย่าให้อะไรมาถ่วงเวลา หรือรบกวนคุณในการทำสิ่งใดให้บรรลุเป้าหมาย ฝึกฝนความใจจดใจจ่อ ฝึกฝนการตั้งเป้าหมายครับ วางแผนการอ่าน ดักแด้จะเป็นผีเสื้อต้องเปลี่ยนแปลง งานฝั่งซ้ายเลือกเจ้านายไม่ได้ เลือกเวลาไม่ได้ เลือกลูกน้องไม่ได้ จะเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง หนึ่ง หาความต้องการของตัวเองก่อนว่าทำ เอ็ม วี ไปทำไม ทำแล้วได้อะไร งานที่ทำอยู่ให้ความฝันหรือเป้าหมายที่ได้หรือไม่ของเราได้หรือไม่ เข้าบรรยากาศสม่ำเสมอ ฟัง เอ็ม พี สาม ตอนนั้นนะ ฟัง ซี ดี ตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ฟังคลิป YouTube เข้าซูมครับ รอคอยความสำเร็จได้ สายสัมพันธ์สำคัญที่สุด รักษาบุคลิกให้น่าเชื่อถือ ฟังมากกว่าพูด เข้าใจกฎเฉลี่ย เขียนรายชื่อ ใหม่ ทุกวัน การรักษาลูกค้ามีห้ายอครับ ยิ้มแย้ม ยกย่อง ยืดหยุ่น เยี่ยมเยียน ยืนหยัด คนเดิมเพิ่มผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เดิมเพิ่มคน รู้จักสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ต้องรู้จักแสดงความยินดีกับทุกคน และสุดท้าย ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน